สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับเฮียหมาพาล้มโต๊ะเช่นเคยครับวันนี้ 28 กันยายน 2566 ครับเฮียหมามีทัศนะฟุตบอลดีๆมาฝากเช่นเคยนะครับยังคงคัดเน้นๆมาฝาก 5 คู่และตัวทีเด็ดประจำวัน 3 ตัวเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กันที่ฟุตบอลทางด้านของซุปเปอร์ลีกของตุรกีนะครับมีลาลิก้าของสเปนเกาโชซีเรียอาอิตาลีครับรวมทั้งฟุตบอลซุปเปอร์ลีกของประเทศโปรตุเกสนั่นเองนะครับทั้งหมด 5 คู่นะครับก่อนจะพบเจอทั้ง 5 คู่วันนี้ครับเพื่อนๆครับขอสรุปผลประกอบการเมื่อคืนสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับเมื่อคืนครับเฮียหมาให้ไว้ 5 คู่นะครับรายละเอียดตามนี้นะครับเพื่อนๆครับคู่แรกครับกายารีพบกับเอซีมิลานครับเอซีมิลานบุกชนะได้ 3-1 ครับเฮียให้เชียร์เอซีมิลานนะครับคู่นี้เรากินเต็มไปก่อนคู่แรกครับคู่ที่2ครับเวโรนาพบกับอตาลันตาครับอตาลันตาทีมเยือนบุกชนะที่ 1-0 นะครับแฮนดิแคปอยู่ที่อตาลันตา 0.75 เฮียให้เชียร์อตาลันตากินไปครึ่งหนึ่งครับ คู่ที่3ครับเรอัลมาดริดพบกับลาสพาลมาสครับเรอัลมาดริดแฮนดิแคปอยู่ที่ 1.5 นะครับเพื่อนๆครับเรอัลมาดริดยิงไป 2-0 ครับกินเต็มๆครับคู่นี้ครับ คู่ที่4ครับแอตเลติกบิลเบานะครับพบกับเกตาเฟ่ครับคู่นี้บิลเบากินไม่ได้นะครับกินไม่ลงครับเสมอเกตาเฟ่ที่ 2-2 ครับโดนตีเสมอท้ายเกมครับเฮียให้เชียร์บิลเบานะครับคู่นี้เราโดนนะครับเราเสียครับและคู่สุดท้ายอินเตอร์มิลานพบกับซัสโซโลครับอินเตอร์มิลานหลุดฟอร์มไปเลยทีเดียวครับแพ้คาบ้านให้กับซัสโซโลไปที่1-2ครับคู่นี้เฮียให้เชียร์อินเตอร์มิลานเจ้าบ้านไว้สรุปคู่นี้เราโดนนะครับเราโดนกินไปครับก็เลยจบที่กินเต็ม2กินครึ่ง1และเสียไป2นะครับหวังว่าคงจะเจ๊าๆนะครับเพื่อนๆคงจะไม่เสียเปรียบสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยววันนี้ขอแก้มือสักหน่อยละกันครับ ก่อนจะพบเจอทั้ง5คู่นี้ครับเพื่อนๆครับตอนนี้ครับเพื่อนๆครับเรามีกลุ่มพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนะนะครับเพื่อนๆครับสนใจใครสนใจมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะครับซึ่งจะมีทีเด็ดเพิ่มเติมสูตร Exclusive ส่งเพื่อนๆในทุกๆวันนะครับฝากเพื่อนๆครับ add ไลน์มาเป็นเพื่อนกันที่ @zzx4 ย้ำอีกสักหนึ่งครั้งนะครับที่ @zzx4 หรือว่าสแกน QR Code ที่เราได้ให้ไว้นะครับในนั้นมีอะไรดีๆรอเพื่อนๆอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ เรามาว่ากันที่5คู่วันนี้ครับเพื่อนๆครับ5คู่วันนี้ไล่เรียงเวลากันเลยครับไปกันที่คู่แรกครับคู่แรกครับไปกันที่ฟุตบอลซุปเปอร์ลีกของประเทศตุรกีนะครับคู่นี้แข่งตอนเที่ยงคืนตรงเฟเนบาเช่พบกับอิสตันบูลบูยูเซกครับสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมถือว่าพร้อมทั้งคู่นะครับเฟเนบาเช่ครับเล่นระบบ 4-2-3-1 นะครับหน้าเป้ายังคงใช้ตัวเก๋าอย่างทางด้านของเอดินเชโก้ครับในขณะที่แผงมิดฟิลด์ของเฟเนบาเช่เนี่ยค่อนข้างเด่นเลยทีเดียวนะครับเฟร็ดครับย้ายจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมาคุมแดนกลางให้เฟเนบาเช่และทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับในขณะที่อิสตันบูลบูเซกครับเล่นระบบ 4-3-3 นะครับฝากความหวังไว้ที่ 3 แนวรุกอย่างทางด้านของโจอัลฟิเกริโดยืนกับทางด้านของคริสตอฟเปียเทคและอีกหนึ่งตำแหน่งเป็นด้านของเซอร์ดาเกอร์เลอร์นั่นเองครับ ไปดูตารางคะแนนปัจจุบันของทั้ง2ทีมครับเฟนิบาเช่ครับปัจจุบันนะครับอยู่ในอันดับที่ 2 ของลีกครับเล่นมาแล้ว 5 เกมลีกชนะรวดทั้ง 5 เกมครับอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมสุดๆไปเลยครับทีมเยือนปัจจุบันอยู่ในอันดับที่ 17 นะครับเล่นมาแล้ว 5 เกมครับชนะ 1 แพ้ไป 4 ครับมีเพียงแค่ 3 คะแนนเนี่ยแค่นั้นเองครับผลงานค่อนข้างสวนทางกันพอสมควรเลยทีเดียวครับสำหรับคู่นี้นะครับเฟนิบาเช่เจ้าบ้านดูร้อนแรงครับในขณะที่อิสตันบูลบูยูเซกยังทำผลงานได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ คู่นี้พบเจอกันมาครับ10 เกมล่าสุดครับเป็นทางด้านของเฟเนบาเช่ทำได้ดีกว่าชนะไปถึง7ครับเสมอกัน1ครับและเป็นทีมเยือนอย่างอิสตันบูลบูยูเซกชนะได้บ้าง2เกมนั่นเองครับ ผลงาน6นัดล่าสุดของทั้ง2ทีมครับเฟเนบาเช่ครับ6เกมล่าสุดของเขาชนะ6เกมรวดยอดเยี่ยมสุดๆไปเลยครับเกมลีกล่าสุดบุกไปเอาชนะอารัญญาสปอร์ได้ที่บ้านเลยทีเดียวครับ1-0นั่นเองครับเฟเนบาเช่ฟอร์มร้อนแรงเลยทีเดียวนะครับแต่เดี๋ยวจะให้ดูย้อนหลังๆเนี่ยถือว่าทำผลงานได้สุดๆไปเลยทีเดียวนะครับ ดูว่าร้อนแรงอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับในขณะที่อิสตันบูลบูยูเซกครับ6เกมล่าสุดของเขาครับชนะ2แพ้ไป4ครับเกมลีกล่าสุดเปิดบ้านพ่ายกับกาลาตาสลายมาที่1-2นั่นเองครับแฮนดิแคปคู่นี้ครับอยู่ที่เจ้าบ้านนะครับเฟนิบาเช่ครับ ตอนนี้นะครับไปที่ 1.25 นะครับมีขยับนะครับตอนแรกครับเปิดมาแค่ 1.1 ทุ่นๆนะครับเพื่อนๆครับมี 0.75 ขยับไป 1 และไป 1.25 แล้วครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเพื่อนๆเจอแล้วกันนะครับว่าเจอไปในทิศทางไหนแล้วกันครับแต่เฮียเช็คมาล่าสุดเนี่ยน้ำ1ทุ่นๆเนี่ยน้ำล้นๆไปแล้วนะครับต้องไปที่ 1.25 แล้วครับน้ำค่อยพอกำลังน่ากินเลยทีเดียวนะครับแต่เพื่อนๆครับชั่วโมงนี้นาทีนี้เนี่ยเฟนิบาเช่ตรงข้ามไม่ได้จริงครับฟอร์มร้อนแรงสุดๆเลยทีเดียวนะครับเดินหน้ากำชัยอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับเฮียดูว่าเช็คสถิติย้อนหลังเนี่ยไม่รู้กี่เกมต่อกี่เกมนะครับที่เขาเดินหน้าเก็บชัยมาอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับถ้าให้มองย้อนหลังนะครับผลงานของเฟนิบาเช่ทุกถ้วยทุกรายการนะครับ13 เกมหลังสุดครับเพื่อนๆครับชนะรวดทุกรายการครับยอดเยี่ยมสุดๆเลยทีเดียวครับในขณะที่อิสตันบูลบูเซกครับหลังๆฟอร์มไม่ดีเลยทีเดียวครับดูว่าไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆครับลูกเกมคงเป็นเฟนิบาเช่ครับบุกเข้าใส่นะครับแล้วก็ค่อยยิงประตูเดินทางไปเรื่อยๆแค่นั้นเองครับแฮนดิแคป 1.25 ไม่ยากจนเกินไปครับ2เมตรกินเต็มแล้วครับเพื่อนๆครับคู่นี้เชียร์ไปที่เฟนิบาเช่เจ้าบ้านเลยครับแล้วมองเฟนิบาเช่เป็นตัวทีเด็ดประจำวันตัวแรกด้วยนะครับมั่นใจว่ายิงขาดอย่างแน่นอนครับ ไปที่คู่ที่2ครับเพื่อนๆครับกรานาดาพบกับเรียลเบติสครับ ระบบการเล่นของกรานาดาครับ 4-4-2 นะครับ2คู่หน้าครับยังคงเป็นทางด้านของไมโตอูซุนี่ยืนกับทางด้านของลูคัสบอยเช่นเคยครับในขณะที่ระบบการเล่นของเรียลเบติสครับ 4-2-3-1 ครับตัวหน้าความหวังยังคงใช้ทางด้านของวิลเลียนโจเซ่เช่นเคยนะครับ ตารางคะแนนปัจจุบันของคู่นี้ครับกรานาดาครับปัจจุบันอันดับ 19ครับเป็นรองบ๊วยเลยทีเดียวครับเล่นมาแล้ว6เกมลีกชนะ1แพ้ไป5ครับมีเพียง3คะแนนในขณะที่เรียลเบติสครับปัจจุบันอันดับ11ครับเล่นมาแล้ว6เกมชนะ2เสมอ2และแพ้ไป2นะครับมีไป8คะแนนครับ ผลงาน10นัดล่าสุดของทั้ง2ทีมยามพบเจอกันมานะครับ กรานาดาเจ้าบ้านชนะไป3ครับเสมอกัน2เรียลเบติสชนะบ้าง5เกมครับ ผลงาน6นัดล่าสุดของทั้ง2ทีมครับฟอร์มหลังๆของกรานาดาครับ6เกมล่าสุดไม่ดีเลยครับชนะ1แพ้ไปถึง5นะครับเกมลีกล่าสุดบุกไปพ่ายลาสพามาที่0-1นั่นเองครับในขณะที่เรอัลเบติสครับ6เกมล่าสุดของเขาชนะ1เสมอ2แพ้ไป3นะครับดูไม่เด่นนะครับเกมลีกล่าสุดเปิดบ้านเสมอกาดิสมาที่1-1นั่นเองครับ แฮนดิแคปคู่นี้นะครับอยู่ที่ทีมเยือนตอนแรกเปิดมาที่เสมอเสมอนะครับมีทำท่าจะไหลไป 0.25 เลยครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเจอไปในทิศทางไหนแล้วกันครับแต่เฮียเช็คมาล่าสุดเสมอเสมอเนี่ยน้ำไปถึงบวก10นะครับน้ำลงเหลือไม่ถึงจุด8เต็มนะครับเหลือไปจุด7แก่ๆนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวอยู่ที่เพื่อนเจออีกครั้งหนึ่งครั้งแล้วกันครับเพื่อนๆจะเลือกแฮนดิแคปที่ราคาเท่าไหร่นะครับ แต่เพื่อนๆครับตอนนี้ถ้าให้เทียบฟอร์มตอนนี้เนี่ยค่อนข้างสูสีใกล้เคียงครับแต่กาลานาด้าเนี่ยครับดูหลุดไปอย่างต่อเนื่องครับหลังๆดูไม่ดีเท่าไหร่นะครับดูยังไม่ฟื้นเลยครับในขณะที่เรเบติสก่อนหน้านี้ก็ถือว่ามาดีประมาณนะครับมีสะดุดไปในช่วงหลังๆแค่นั้นเองครับพอเขาเจอทีมใหญ่ด้วยนะครับเพื่อนๆครับคู่นี้ยังมองว่าเปรียบไปปลายๆแล้วเนี่ยเบติสดูมีความเก๋ากว่านะครับดูว่าน่าจะทำได้ดีกว่ากรานาดาประมาณเลยทีเดียวครับกรานาดายังไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีพอจะไว้ใจได้เลยครับเพราะฉะนั้นคู่นี้แฮนดิแคปแค่เสมอๆหรือว่า 0.25 ขอเชียร์ทีมเยือนอย่างเรียลเบติสดีกว่าครับมั่นใจว่าถ้าเลือกผู้ชนะสักหนึ่งทีมแอบมีใจให้กับเบติสทีมเยือนนะครับคู่นี้ขอไปที่เรียลเบติสทีมเยือนแล้วกันนะครับ คู่ที่3ครับเพื่อนๆครับเจนัวพบกับ AS โรม่าครับระบบการเล่นของเจนัวครับใช้ 4-4-2 นะครับคู่หน้ายังคงใช้ทางด้านของอัลเบิร์ตกูดมันสันยิงกับทางด้านของมาเตโอเลเตกุยเช่นเคยครับในขณะที่โรม่าครับระบบการเล่น 3-5-2 ครับแบ็คแพ็คแดนกลางแน่นเปี้ยเลยทีเดียวนะครับคู่หน้ายังคงใช้ตัวหลักอย่างทางด้านของเปาโลดีบาร่ายืนกับทางด้านของโรเมโลลูคาคูครับคู่หน้านี่พักการเลยทีเดียวครับแต่โรม่าฤดูกาลนี้ผลงานยังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อันดับตารางคะแนนปัจจุบันของทั้ง2ทีมครับเจนัวปัจจุบันอยู่ในอันดับที่6ครับเล่นมาแล้วอันดับ16ครับขออภัยอยู่อันดับ16ครับเล่นมาแล้ว5เกมลีกชนะ1เสมอ1แพ้ไป3นะครับมี4คะแนนครับในขณะที่โรม่าครับปัจจุบันอันดับ14ครับเล่นมาแล้ว5เกมชนะ1เสมอ2แพ้ไป2ครับมี5คะแนนฟอร์มยังไม่ดีครับโรม่าครับ คู่นี้พบเจอกันมาใน10เกมล่าสุดโรม่าดูดีกว่าชัดเจนครับชนะไป7ครับเสมอกัน3เจนัวไม่เคยเอาชนะได้เลยนะครับ ผลงาน6นัดล่าสุดของทั้ง2ทีมครับเจนัว6เกมล่าสุดของเขาชนะ2เสมอ1และแพ้ไป3ครับเกมลีกล่าสุดนะครับบุกไปพ่ายเลเช่0-1ครับในขณะที่ AS โรม่าครับ6เกมล่าสุดของเขาชนะ2เสมอ2และแพ้ไป2นะครับเกมลีกล่าสุดบุกไปเสมอกับโตริโน่ที่1-1นั่นเองครับตอนต้นฤดูกาลดูสะดุดไปพอสมควรนะครับหลังๆดูพอใช้ได้ครับ3เกมล่าสุดทุกรายการเขาไม่แพ้ใครนะครับแฮนดิแคปอยู่ที่ทีมเยือนอย่างโรม่า 0.5 ครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆครับ 0.5 โรม่าเชียร์ได้ครับเฮียมองว่าโรม่าสะดุดมาพอสมควรแล้วครับเกมนี้จะฟื้นกลับมาได้แล้วนะครับประกอบกับที่ผ่านมาเนี่ยตอนต้นฤดูกาลฟอร์มไม่ดีครับแต่ตอนนี้ฟอร์มเริ่มค่อยๆกลับมาเรื่อยๆนะครับตัวผู้เล่นหลักๆของเขาต้นฤดูกาลเจ็บไปเยอะตอนนี้ทยอยกลับมาแล้วนะครับเชื่อว่าโรม่าจะดีกว่าเจนัวในเกมนี้ครับเพื่อนๆครับแค่1เม็ดก็กินเต็มแล้วครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เฮียมีใจให้กับโรม่าทีมเยือนครับมั่นใจว่าโจเซ่มูรินโญ่จะทำผลงานนะครับจะพาทีมทำผลงานได้ดีในเกมนี้บุกมาคว้าชัยชนะได้อย่างไม่ยากจนเกินไปนะครับ คู่ที่ 4 ครับเพื่อนๆครับปรีไมลิก้าของโปรตุเกสครับคู่นี้อามาโดราพบกับสปอร์ติ้งบราก้าครับระบบการเล่นของทั้ง 2 ทีมนะครับอามาโดราครับเน้นแพ็คแดนหลังค่อนข้างแน่นเลยทีเดียวครับเล่นระบบ 5-4-1 ครับหน้าเป้ายังคงเป็นหน้าของโรนัลโดทาวาเลสครับในขณะที่สปอร์ติ้งบราก้าครับเล่นระบบ 4-2-3-1 ครับหน้าเป้าดาวยิงใช้ทางด้านของไซมอนเบนซ่าเช่นเคยครับ อันดับตารางคะแนนปัจจุบันครับอามาโดราปัจจุบันอันดับ 14 ของตารางครับเล่นมาแล้ว 6 เกมชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ไป 3 นะครับมี 5 คะแนนครับในขณะที่สปอร์ติ้งบราก้าครับอยู่ในอันดับที่ 6 ครับเล่นมาแล้ว 6 เกมชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ไป 2 นะครับมี 10 คะแนนนั่นเองครับผลงานนะครับ 10 เกมล่าสุดยามพบเจอกันมานะครับ อามาโดราชนะเพียงแค่ 1 ครับเสมอกัน 6 สปอร์ติ้งบราก้าชนะได้ 3 ครับคู่นี้ยามพบเจอกันดักเสมอนะครับผลงาน 6 เกมล่าสุดของอามาโดราครับชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ไป 3 ครับเกมลีกล่าสุดบุกไปเสมอ GD Chaves ที่บ้านมาที่ 2-2 ครับในขณะที่สปอร์ติ้งบราก้า 6 เกมล่าสุดของเขาครับชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ไป 2 นะครับเกมนี้ล่าสุดผลงาน masterpiece เลยทีเดียวครับเปิดบ้านถล่มทีมแกร่งอย่างบาวิสต้ามาที่ 4-1 ครับผลงานดูร้อนแรงเลยทีเดียวนะครับ แฮนดิแคปอยู่ที่บราก้าครับ 0.75 ครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆครับ 0.75 บราก้ากับฟอร์มแบบนี้กำลังน่าเชียร์เลยทีเดียวครับยังมองว่าบราก้าฤดูกาลเนี่ยยังดูว่าไม่เข้ารูปเข้ารอยไม่ได้แกร่งเหมือนฤดูกาลที่แล้วนะแต่ก็ฟอร์มเขาค่อยๆดีขึ้นทีละนิดครับแต่อามาดอร่าเจ้าบ้านฟอร์มเนี่ยดูยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับถ้าเทียบกระดูกกันไปแล้วเนี่ยดูปลายๆเนี่ยอามาดอร่าจะดูยุบเอานะครับบราก้าดูดีกว่าทุกมุมครับเพื่อนๆครับอยู่ว่าจะยิงขาดเกินแฮนดิแคปได้ไหมครับซึ่งเฮียเชื่อว่าบราก้าทำได้ครับคู่นี้ขอเชียร์ไปที่สปอร์ติ้งบราก้าทีมเยือนครับและขอมองบราก้าเป็นตัวทีเด็ดประจำวันตัวที่ 2 ด้วยนะครับ ไปที่คู่ปิดท้ายค่ำคืนนี้ครับ 2:30 นะครับอยู่ที่ลาลิก้าสเปนครับโอซาซูน่าพบกับแอตเลติโกมาดริดนั่นเองครับโอซาซูน่าเจ้าบ้านครับใช้ระบบ 4-3-3 นะครับ3แนวรุกของเขาน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับเป็นทีมเล่นเกมรุกได้ค่อนข้างดีนะครับมอยเซสโกเมสยิงกับทางด้านของอันเตบูดิเมียและอีกหนึ่งตำแหน่งเป็นทางด้านของหลุยส์อาวิล่านั่นเองครับในขณะที่ 3-5-2 ของแอตเลติโกมาดริดครับตัวผู้เล่นของเขาหลักๆพักการเลยทีเดียวนะคู่หน้ายังเป็นคู่หน้าที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับอัลบาโรโมราต้ายิงกับทางด้านของอองตวนกิสมันนั่นเองครับ อันดับตารางคะแนนปัจจุบันครับโอซาซูน่าปัจจุบันอันดับ 13 ครับเล่นมาแล้ว 6 เกมลีกชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ไป 3 นะครับเก็บไป 7 คะแนนครับในขณะที่แอตเลติโกมาดริดครับปัจจุบันครับอยู่ในอันดับที่ 7 ครับเล่นมาแล้ว 5 เกมครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ไป 1 ครับมี 10 คะแนนนั่นเองครับ ผลงานการพบเจอกันมา 10 เกมล่าสุดนะครับ แอตเลติโกมาดริดชนะรวดทั้ง 10 เกมครับโอ้โหสถิติฟ้องสุดๆไปเลยครับเพื่อนๆครับว่าแอตมาดริดยามพบเจอกันเนี่ยทำผลงานได้ดีกว่าค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียวนะครับดูว่าแทบจะผูกปีชนะกันไปเลยครับสำหรับแอตเลติโกมาดริดนั่นเองครับในขณะที่ผลงาน 6 เกมล่าสุดของทั้ง 2 ทีมครับโอซาซูน่า6 นัดล่าสุดของเขาชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ไป 3 นะครับเกมลีกล่าสุดครับเปิดบ้านเสมอเซบีย่ามาที่0-0ครับในขณะที่แอตเลติโกมาดริดครับ 6 เกมล่าสุดของเขาชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ไป 1 นะครับเกมลีกล่าสุดถือว่าผลงานสุดๆไปเลยครับ ยิงทางด้านของเรอัลมาดริดไปถึง3-1นะครับมาขนาดมาดริดมาเยือนยังไม่รอดนะครับแอตเลติโกมาดริดทำผลงานได้ดีสุดๆไปเลยครับแฮนดิแคปนะครับอยู่ที่ทีมเยือนอย่างแอตมาดริดครับเพื่อนๆครับ 0.5 มีทำท่าขยับไปลงไป 0.25 เลยครับถือว่าลดลงไปนะครับน่าสนใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมแฮนดิแคปดูลดนะครับแต่ก็ยังมองว่าแอตมาดริดดูดีกว่าในทุกๆมุมอยู่แล้วครับโอซาซูน่าครับก่อนหน้านี้เป็นทีมที่เล่นในบ้านที่แข็งแกร่งครับเพียงแต่ฤดูกาลนี้เปิดมาเนี่ยยังดูไม่แกร่งเหมือนฤดูกาลก่อนๆนั่นเองครับแต่เฮียเชื่อว่าเบียดไปปลายๆแล้วเนี่ยโอซาซูน่าไม่น่าจะต้านทานไหวครับแอตเลติโกมาดริดมีเกมรุกที่สุดยอดนะครับคิดว่าคงเดินหน้าบทตั้งแต่นาทีแรกและไม่ยากจนเกินไปครับที่จะเอาชนะได้1เม็ดกินแล้วครับเพื่อนๆครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ขอเชียร์ไปที่แอตเลติโกมาดริดทีมเยือนครับและขอมองแอตมาดริดทีมเยือนเป็นตัวที่เด็ดประจำวันตัวที่3ด้วยนะครับ ครบถ้วนสำหรับวันนี้ครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวขอสรุปอีกสักหนึ่งครั้งนะครับว่าค่ำคืนนี้เฮียหมาไปในทิศทางไหนนะครับคู่แรกครับเฟนิบาเช่พบกับอิสตันบูลบูเซกครับแฮนดิแคปอยู่ที่เฟนิบาเช่1กันแล้วก็ขยับไป 1.25 นะเพื่อนๆครับใส่เฟเนบาเช่ไปได้ทุกแฮนดิแคปเลยครับมั่นใจว่ายิงขาดเกินแน่นอนนะครับและเฟเนบาเช่เป็นตัวที่เด็ดประจำวันตัวแรกด้วยนะครับ คู่ที่2ครับกรานาดาพบกับเรียลเบติสครับเบติสทีมเยือนมาที่ 0.25 เชียร์เบติสได้ครับเบียดไปปลายๆเบติสน่าจะทำผลงานได้ดีกว่านะครับคู่ที่3ครับเจนัวพบกับโรม่าครับโรม่าทีมเยือนแฮนดิแคป 0.5 โรม่าสลุดมาพอสมควรแล้วครับเกมนี้น่าจะฟื้นได้นะครับเพราะเจนัวเจ้าบ้านยังไม่ได้อยู่ฟอร์มที่ดีครับเชียร์โรม่านะครับเพื่อนๆครับคู่ที่4ครับอามาดอร่าพบกับสปอร์ติ้งบราก้าตามสปอร์ติ้งบราก้าไปได้เลยครับบราก้าดูทีเด็ดที่ขาดดูดีกว่าเยอะครับ 0.75 แฮนดิแคปไม่มากจนเกินไปครับเชียร์บราก้าเป็นตัวทีเด็ดประจำวันตัวที่2ด้วยนะครับและคู่ปิดท้ายครับโอซาซูน่าพบกับแอตเลติโกมาดริดครับสายแอตเลติโกมาดริดไปสุดซอยได้เลยครับมั่นใจว่าฟอร์มแบบนี้ใครก็ต้านทานแอตเลติโกมาดริดยากครับและให้แอตมาดริดเป็นตัวทีเด็ดประจำวันตัวที่3ด้วยนะครับก่อนจะจากกันไปวันนี้ครับเพื่อนๆครับตอนนี้เรามีกลุ่มพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนะนะครับรวมทั้งมีทีเด็ดเพิ่มเติมทั้งบอลเต็งทั้งบอลสเต็ปนะครับมีมาฝากเพื่อนๆในทุกๆวันนะครับฝากเพื่อนๆครับแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกันที่ @zzx4 ย้ำอีกสักหนึ่งครั้งครับที่ @zzx4 หรือว่าสแกน QR Code ที่ได้ให้ไว้นะครับในนั้นมีอะไรดีๆรอเพื่อนๆอยู่อีกมากมายเลยทีเดียวนะครับฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ครบถ้วนสำหรับวันนี้ครับเพื่อนๆครับขอบคุณเพื่อนๆครับที่ติดตามรับชมรับฟังเฮียหมาพาล้มโต๊ะตลอดนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันครับกับทัศนะฟุตบอลดีๆแบบนี้กับเฮียหมานะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจในการเลือกทีมรักเลือกทีมเชียร์ของเพื่อนๆแล้วกันนะครับวันนี้หมดเวลาของเฮียหมาแล้วครับขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับมาพบเจอกันใหม่นะครับวันนี้ลาแล้วครับผมสวัสดีครับ